เอาละค่ะ มาดูกันที่นั่นเป็นการรวมตัวท่องเที่ยวอาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะ มาดูกันที่การรวมตัวกันทำกิจกรรมดีๆกันดีกว่าคุณกสุมา 16 สิงหาคมนี้นะคะ
ดีค่ะ
การร่วมปั่นเพื่อแม่กิจกรรม Bike for Mom นั่นเองค่ะ เรานำเสนอความคืบหน้าเป็นรายวันเลยนะคะ กับการเตรียมความพร้อมของในแต่ละจังหวัดค่ะ วันนี้จะพาไปดูกันที่จังหวัดสกลนคร
ค่ะ
คึกคักกันเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าพี่น้องประชาชนมาเข้ารับเสื้อพระราชทาน พร้อมกับเข็มกลัดตามโครงการ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ค่ะ ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ที่หอประชุมอเนกประสงค์เทศบาลนครสกลนครค่ะ หลังจากที่ประชาชนมาลงทะเบียนกันเป็นที่เรียบร้อย วันนี้มารับเสื้อการโอบรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษ ในวันนี้นะคะ
ค่ะ
15 นาฬิกาเขาก็จะมีการซ้อมปั่นจักรยานกันค่ะ มีคนที่มาลงทะเบียนเนี่ย 4,000 คน แต่ทีนี้เนี่ยทางจังหวัดคาดการเอาไว้ว่าวันจริงเนี่ยนะคะ 16 สิงหาคม ประชาชนน่าจะเข้ามาสมทบเพิ่มเติมอีกเป็นหมื่นคนเลยทีเดียวค่ะไปดูกันที่มหาสารคามกันบ้าง ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพ อำเภอโกสุมพิสัย มาร่วมกันปั่นจักรยานผ่านเส้นทางป่าวนอุทยานโกสัมพี ผ่านบึงกุยสะดืออีสาน รวมระยะทางการปั่นเกือบ 3 กิโลเมตรเนี่ยนะคะ นักปั่นทุกคนมาร่วมการปลูกต้นยางนาค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มผืนป่าให้กับบึงกุยสะดืออีสานโดยผู้ที่มาร่วมจำนวนกว่า 500 คนนะคะ ก่อนจะรวมพลังกันอีกครั้งในการปั่นที่มหาสารคามเนี่ยวางเอาไว้ 30 กิโลเมตร 16 สิงหาคมนี้ค่ะ ปั่นจริง ทางด้านของคุณตาอาจ นามโยธา อายุ 70 ปี แม่เป็นนักปั่นอาวุโสแล้วนะคะ ชาวโกสุมพิสัยบอกว่าปลาบปลื้มมากค่ะที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม รวมทั้งเป็นการส่งเสริมสุขภาพประชาชนในการออกกำลังกายด้วยนะคะ นอกจากนี้คุณตาตั้งตารอคอยเลยค่ะ วันที่ 16 สิงหาคม ที่จะเป็นวันปั่นจริงนะคะ โดยชวนลูกหลานมาสวมใส่เสื้อสีฟ้า ปั่นจักรยานจากบ้านไปที่อำเภอเมือง ระยะทาง 30 กิโลเมตร เพื่อที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมปั่นต่อไปอีก แข็งแรงจริงๆค่ะคุณตา 70 แล้วนะคะ
อู้ปั่นเร็วด้วยค่ะ
ใช่ <laughs> จะปั่นนำด้วยนะคะเนี่ย ในขณะที่ทางด้านของนายดิเรก
ค่ะ
อิงคณินันท์ค่ะ ประธานศาลฎีกา ท่านได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมชวนปั่นวันระพี คือ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาคือวันระพีนะคะ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทย กิจกรรมมีวันนี้ 9 สิงหาคมนะคะ ที่ถนนเลียบคลองระพีพัฒน์ อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี รวมระยะทาง 15 กิโลเมตร และ 45 กิโลเมตร งานนี้แน่นอนค่ะ นักกฎหมายนะคะ ผู้พิพากษาข้าราชการ สำนักงานศาลยุติธรรมก็มาร่วมกันปั่นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
ก็เป็นการซ้อมก่อนนะคะ ก่อนที่จะถึงวันจริง 16 สิงหาคม แล้วก็หลายพื้นที่เนี่ยช่วงนี้เราจะเห็นเลยว่ามีการรวมตัวซ้อมกันทุกช่วงเย็นๆ
ค่ะ ใช่
นะ ก็จะได้เห็นนะคะว่าภูมิทัศน์ต่างๆเนี่ยโดยรอบนะจากการที่ธรรมดาเราขับรถยนต์กัน
ค่ะ ใช่
ก็จะไปอย่างรวดเร็วไม่เห็นหรอกว่าอะไรสวยบ้างแต่ถ้าเริ่มมาใช้ชีวิตแบบ
ค่ะ
slow life แบบที่ตอนนี้เขา in trend กันนะคะ
เออ ค่ะ
นั่นคือการปั่นจักรยานก็จะได้เห็นว่ารอบๆบ้านรอบๆทางที่เราขี่จักรยานผ่านนั้นมีอะไรสวยงามและน่าสนใจบ้าง
ค่ะ ใช่
นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันช่วงหน้านะคะใครที่ใช้เส้นทางจราจรถนนวิภาวดีรังสิตขาออกเมื่อเช้าตรู่นี้แล้วติดขัดมากหลายคนบอกว่าทำไมเช้าอย่างนี้แล้วติดแบบนี้
ใช่ ค่ะ วันอาทิตย์ด้วย
เกิดอะไรขึ้นนะคะนั่นก็คือตำรวจนั้นสกัดจับกลุ่มเด็กแว้นนั่นเองแต่ว่าพวกเขารวมตัวกันไปไหนอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของ Bike for Mom เนี่ยต้องถือว่าเราต้องมีความกตัญญูรู้คุณนะครับต่อบุพการีของเรา แล้วก็ผมคิดว่าคนไทยทุกคนเนี่ยเราจะต้องมาร่วมกิจกรรมดังกล่าวนี้เกิดขึ้น ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆนะครับ ก็ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนคนหนึ่งในบริษัท TBL นะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องคนไทยทุกคนนะครับวันที่ 16 สิงหานี้ขอให้ทุกคนได้ออกมาร่วมกันนะครับอาจจะไม่ได้ร่วมในขบวน แต่อาจจะมาร่วมในพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงของตนเองนะครับออกมาขี่จักรยานออกมาเดินออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน
ปั่นจักรยานไป ปั่นจักรยานกัน ทางจะใกล้หรือไกล